รีวิวหนังที่ ผมว่าเราเลทนะ แต่ว่าเชื่อว่ายังมีคนที่อาจจะยังไม่ได้ดู นี่แหละ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วปลายปีมีโปรเจกต์ทีๆอยู่นะ เราก็เลยเลทอันนี้มา ถามว่าประทับใจไหม รอดู Carry-On ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เข้ากับบรรยากาศนะ ก็คือด้วยตัวหนังเองเนี่ยมันก็พูดถึงช่วงคริสต์มาส ตอนนี้ประเทศไทยเรายังหนาวๆอยู่ก็ได้อยู่กับการ
ใช่
หาหนังคริสต์มาสนะหนังคริสต์มาสสักเรื่องแล้วกันที่มาให้เข้ากับบรรยากาศแบบนี้แล้วกัน
ตอนที่มันเข้าก็มีกระแสดีมากว่า โอ้แบบเฮ้ยสนุกเลยทำดีเลยสนุกใช้ได้สนุกเลยอะไรเงี้ยกระแสเต็มหน้าฟีดไปหมดเลยนะ แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มีอะไรดีที่น่าสนใจแล้วล่ะว่ามันจะเป็นหนังที่ให้บรรยากาศที่ดีและมีมูดที่ หนังคริสต์มาส ช่วงนี้ยังไม่ได้ให้เราแล้วกันแต่ปกติก็มีมาเรื่อยๆแหละหนังสไตล์นี้แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าน่าลองอีกอันหนึ่งนะในเนื้อเรื่องของ Carry-On พูดถึงอีธานโคเพกก็คือตัวทารอน อีเกอร์ตันนี่แหละแก เป็น พนักงานตรวจสัมภาระตรวจเช็คผู้โดยสารก่อนที่จะเอาไปขึ้นเครื่อง ก็ต้องตรวจต้องมีสแกนต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ยแล้วแกก็ได้รับสายปริศนาว่าห้ามทำอะไรเด็ดขาดเมื่อตรวจเจอของต้องสงสัยให้ปล่อยผ่านไป แต่ แกปล่อยผ่านไม่ได้นี่สิ เลยเป็นเรื่องเป็นราววุ่นกันทั้งสนามบิน แกโดนคนร้ายข่มขู่ อะไรสารพัดจะปลอดภัยได้ไหมการก่อวินาศกรรมครั้งนี้ของคนร้ายที่มันจะใหญ่มากแต่เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆอย่างอีธานโคเพกเนี่ยจะทำอะไรกับมันได้มั่งไหมเนี่ย โอ้โหน่าสนุกเหมือนกันน่าสนุกเหมือนกัน
คือก่อนอื่นเลยนะหนังเรื่องนี้พล็อตง่ายมาก สถานการณ์ เรียกว่าสร้างสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นได้แบบง่ายๆเลยแล้วกัน มีเจ้าหน้าที่อย่างที่พี่บอกแหละเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆในองค์กรใหญ่ในสนามบินเลยนะแต่ว่าเขาสร้างเหตุผลสร้างเรื่องราวให้กับ พระเอกเราเนี่ย จนคนดูเข้าใจอะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเป็นวิกฤตครั้งใหญ่จริงๆแล้วด้วยสามัญสำนึกด้วยคำว่า ความเป็นตัวตนของคนคนนี้มันได้ฉายแววในสถานการณ์คับขันแบบนี้แล้วกัน ด้วยเหตุการณ์ที่ผู้ก่อร้ายเนี่ยอยากจะ ใช้สนามบินแห่งนี้ไปก่อวินาศกรรมแล้วกันแล้วพระเอกเนี่ยต้องชั่งใจว่า จะช่วยคนที่รักหรือจะช่วย คนอื่นน่ะ อีกมากมายอ่ะให้ชั่งใจแล้วกันแล้ววิธีการที่หนังมันเลือกใช้ก็สนุกดีแล้วกันกับการหา เหตุการณ์การขับเคี่ยวกันระหว่างพระเอกกับผู้ร้ายแล้วกันนะนี่คือจุดเด่นของหนังเรื่องนี้แล้วกัน
คือหลังจากที่ดูมาแล้วผมบอกว่ามันมีอาการนี้เกิดขึ้นกับผมเหมือนกันคือว่าต้องบอกให้คนอื่นไปดูเฮ้ยสนุกสนุกเอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถึงขนาดโอ้โหดีงามเลิศเลอประเสริฐศรีแต่ว่าเฮ้ยมันเป็นหนังที่สนุกจริงๆมันเป็นหนังที่
<chuckles>
set up ทุกอย่างได้ใช้เวลาแต่ไม่มีอะไรเสียทิ้งเสียขว้างแล้วให้เรากดดันสนุกไปกับตัวพระเอกของเราเนี่ยโอ้โหแบบเฮ้ยผู้ร้ายก็เจ๋งตัวพระเอกก็เจ๋งมันมีวิธีการในการที่พาเราไปบีบกดดันเราอะโอ้โหสนุกมากสนุกมาก situation เล็กๆคือผมว่าถ้าเป็น คนอื่นนะจะเป็นทอมครูซเป็นเลียมนิวสันนะคงยิงกันหูดับตับไหม้แบบเอาเครื่องบินลงเครื่องบินพังไอพ่นพังไปเครื่องนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่สนุกอะอยู่กันแค่ไอ้ตรง airport ตรงนั้นอะคือแบบโอ้โหลุ้นมากลุ้นระทึกตลอดพระเอกก็จับตัวนิดเดียวจะแก้เกมยังไงเนี่ยโอ้โหไอ้คนร้ายมันก็ทันเว้ยแล้วสักพักหนึ่งไอ้พระเอกก็จะต้อง ผมเลยรู้สึกว่าหนังนี้สนุกมากผมดูตอนตีสองนะกะว่าค่อยๆดูไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะหนังสตรีมมิ่งแล้วก็คิดว่าอ่ะค่อยๆเก็บไปแล้วกันอาทิตย์ละครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็อีก20นาทีอะไรเงี้ยผลปรากฏผมยิงยาวเลยตีสี่สนุกมากสนุกมาก
คือจริงๆมันเป็นข้อดีของมันนะที่มันไม่เล่นใหญ่เกินตัวคือหนังเรื่องนี้ยังไงก็ต้องมีคนเปรียบเทียบกับ Die Hard ภาค2
อ่า
คริสต์มาสเหมือนกันสนามบินเหมือนกันมีเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายเหมือนกัน ขณะที่ Die Hard 2 คือเล่นใหญ่มากเพราะว่ามันต้อง top up ภาคแรกที่ระเบิดตึกภาค2ก็ต้องระเบิดเครื่องบินกันเลยทีเดียว
อ่าอ่า
แต่ทีนี้สำหรับ Carry-On เนี่ยมันไม่เล่นอย่างนั้นมันเล่นสถานการณ์คับขันอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันเลยไม่ซ้ำรอยไงคือถ้ามันทำแบบ
อืม
Die Hard มันอาจจะได้ความสะใจความมันก็ได้นะแต่ว่ามันจะโดนเปรียบเทียบทันทีกับ
อ่า
Die Hard แบบเต็มๆแต่ทีนี้วิธีการของมันก็คืออีกแบบหนึ่งเลยมันเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างคนแค่2คนเท่านั้นเองนะ
อ่า
คือไอ้ตัวร้ายผู้ก่อการร้ายกับพระเอกเลยนะที่เฉือนคมกันด้วยการหัก เรียกว่า ไหวพริบอะไหวพริบในการเอาตัวรอดแผนการของไอ้ผู้ร้ายเขาฉลาดล้ำ
อืม
แล้วมันก็เจ้าเล่ห์ได้ใจโหดเหี้ยมระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้สุดถึงขนาดแบบ เลวแบบดำมืดขนาดนั้นนะแต่วิธีการมันของมันก็คือแบบไหลลื่นอ่ะจนเราแบบกลัวแทนได้อ่ะ
อ่าอ่า เออ มืออาชีพอะเป็นพวกทำงานแบบมุ่งเป้าหมายอะไม่สนไม่ได้แบบว่าโอ้เป็นคนที่ ฆ่าคนเพราะความสะใจหรือมันก็ไม่ได้สะใจ
ต้องลังเล เออ
แต่ว่าแค่งานมันเหมือนแบบผ่านไปเลยอะเออเป็นตัวร้ายที่มีมิติดีมากนะ
ใช่ส่วนพระเอกเราก็ไม่ยอมแพ้มันมีมิติของ ชีวิตด้วยนะ คือมันไม่ได้เบาบางเลยนะ ตัวละครอะ ตัวครบมากสำหรับตัวพระเอกนะ เรื่องแฟน เรื่องกำลังจะมีครอบครัว แฟนกำลังท้อง เรื่องหน้าที่การงาน คือมัน set up แล้วไม่ได้เนิ่นนานมากอะ ไม่ได้น่าเบื่อ คือเหมือนจะเยอะเลยนะ
อืม
ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัว ทั้งเรื่องแฟน ทั้งเรื่องอาชีพ set up แบบด้วยพร้อมๆกันอะ ภายในซีน2ซีน ซึ่งเร็วมากเพื่อจะเข้าเรื่องนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีช่วงจังหวะ take time เพราะว่ามันเล่าเรื่องด้วยการคุยกันเยอะเหมือนกันในช่วงแรกนะ ก่อนที่จะเรียกว่าจุดติดในความเป็นหนังแอคชั่นเอาตัวรอดในช่วงครึ่งหลังแล้วกันนะ แต่ว่ามันสำคัญไง
อา
ไอ้ข้อมูลเหล่านั้นที่มันใส่มาเนี่ยเพื่อทำให้คนดูผูกพันไง ถ้าเราไม่ผูกพันกับไอ้พระเอกนะ ถ้ามันไปลุยแค่ไหนมันก็แบบตายตอนไหนก็ได้มั้ง
อา
นางเอกสำคัญไหม ก็เป็นเป้าหมายก็ไม่ได้แคร์เพราะเราไม่รู้จักตัวละครตัวนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอมัน set up ดีเนี่ย เราเลยเอาใจช่วยทุกคน แม้แต่เพื่อนพระเอกที่โผล่มาไม่กี่ซีนน่ะ เรายังรู้สึกว่าเรายังห่วงมันเลยนะ หนังเรื่องนี้มันสร้างสถานการณ์แบบนั้นได้กับตัวละครหลายๆตัวเลยนะ ที่ทำให้คนดูลุ้นระทึกไปเรื่อยๆกับหนัง แล้วก็งานแอคชั่นจริงๆแล้วงานดีไซน์มันแบบ อาจจะไม่ได้แปลกใหม่มากนะ แต่มันทำได้สนุกไง คือ
อืม
มันไม่ได้มีแค่ในสนามบินอย่างเดียวนะ มันมีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานข้างนอกด้วยที่กำลังตามคดีเหล่านี้ ถึงจะเบาบางนะ แทรกๆไว้ แต่ว่ามันสามารถสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์อ่ะ ให้เราแบบสนุกได้ทุกเหตุการณ์นะ ไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนที่แบบใส่มาทำไมวะ ใส่มาล้นๆ
เออ
ใส่มาน่าเบื่อ ใส่มาตัดทิ้งได้ไหม
อืม
ไม่นะ มันจะแบบสอดคล้องกันดี
ใช่เหมือนแบบวางสลักไว้ ทีละนิดทีละนิดตั้งแต่ต้นนะเรื่อง background ของพระเอกที่อยากจะเข้าตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ background นู่นนี่นะใส่เข้ามาแม้กระทั่งไอ้ background เพื่อนที่เป็นแบบนักร้องอยากทำแรปอะเฮ้ยผมว่าแม่งเจ๋งมากคือทุกคนแต่ละตัวละครมันมีที่มาที่ไปและถูกหยิบมาใช้มันไม่ได้แบบว่าเป็นแค่สภาพแวดล้อมบางๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันถูกหยิบมาใช้แล้วก็ใช้ได้อย่างดีเลยมันเหมือนอธิบายอย่างนี้เลยฮะคือเขาวางไว้อะพอบทจะรวบตึงปุ๊บโอ้โห
ใช่ๆ
แบบ เหมือนทุกอย่างที่วางไว้อะก็ใช้ใช้ใช้ทีนี้แหละถึงตอนที่จะใช้ละ ใช้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ background ตัวเอง background ของแฟนต่างๆนานามันใช้หมดซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ย ดีมากเลยดีดีสุดๆเลยที่หนังนี่ทำแล้วก็ไม่ได้เฝือนะแบบว่าทิ้งไปแบบว่า ไม่ได้ใช้นู่นใช้นี่ใช้ทุกอย่างที่ตัวเองปูมานั่นแหละแล้วก็ดีด้วยและเหนือสิ่งใดผมว่าตัวร้าย โอ้โหตัวร้ายอย่างเจสันเบทแมนโอ้โหผมว่าผมเห็นแกในบท
ส่วนใหญ่ตลก
ตลกแล้วผมเห็นแกอยู่ใน rom-com อ่ะเยอะ
เออใช่ๆๆ
แต่ไม่คิดว่าเจสันเบทแมนเล่นเป็นคนร้ายใน mood นี้แล้วดูน่ากลัวว่ะมันจะว่าเล่นเป็นคนร้ายโรคจิตแบบไอ้แม็กอวอยก็ไม่ได้นะมันอีกแบบหนึ่งคุณคิดว่าเจสันเบทแมนจะมาเล่นบทคนร้ายให้ดูน่ากลัวนึกยังไงก็ดูไม่ออกอะแต่พอมาอยู่ใน Carry-On โหเฮ้ยมันเอากูตายแน่มันกล้าทำอะไรเงี้ย รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ
คืออันนี้เรามองว่าเป็นความฉลาดของ casting นะ คือภาพลักษณ์ของเจสันแบทแมนมันคือคนธรรมดา มันไม่ใช่หน้าผู้ร้าย ไม่ใช่หน้าโจรอะ ที่แบบเดินมาปุ๊บนี่
อ่า
โดน
กลัวกลัว
หน้าตาเป็นโจรอะไรเงี้ยแต่เจสัน
เออ
เบทแมนมันมี look ของความเป็นคนธรรมดาผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ถ้าหันหลังไปคุณลืมอะ
อืม
แต่ว่า character ที่เขาดีไซน์ให้ตัวละครตัวนี้คือแบบมืออาชีพสูงมากในฐานะ
เนียนเนียน
ใช่ในการปรับตัวในการแก้ไขสถานการณ์ในการพลิกแพลงสิ่งต่างๆ คือ คล้ายๆว่าเป็นการดีไซน์ character ที่ตรงข้ามกับหน้าตา
อา
หน้าตาเหมือนคนซื่อๆไว้ใจได้เป็นผู้ชายที่อบอุ่นสามารถคุยเล่นได้ในช่วงคริสต์มาสถ้าคุณไปเจอคนแบบนี้ในสนามบินก็คุณก็แบบเออเป็นไงเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ ก็ทักทายเออ
เออแต่ภายในคือตรงข้ามทุกอย่างอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันใช้ character ได้ฉลาดแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันทำได้ลงตัวนะถึงมันจะแบบว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบนะแต่รู้สึกว่าหนังมันไม่ได้เยอะหรือน้อยเกินไป
อืม
จังหวะที่แบบจะเล่นจะขยี้อุปสรรคต่างๆปัญหาที่พระเอกต้องแก้ไขมันไม่ได้ดูยากนะแต่มันกำลังดีอะและไม่ได้ดูง่ายเกินไปคือหนังบางเรื่องแบบโอ้โฮ
อืม
พระเอกก็ไม่ได้เก่งมากแต่แก้เปาะเดียวจบแล้ว
อา
ชนะแล้วอะไรเงี้ยหรือผู้ร้ายก็แบบมาพลาดโง่ๆอะมันไม่มีจังหวะแบบนั้นในหนังเรื่องนี้นะที่แบบถึงจะแบบขับเคี่ยวกันมาแบบสุดขั้วแล้วแต่พอจะพลาดจะแพ้มาแบบพลาดท่าแบบ เหมือนโดน Kryptonite จุดอ่อนแบบทีเดียวตายอะไรเงี้ย
อา อาๆๆๆ
มันไม่ใช่ไงทุกอย่างมันโดนมีลำดับขั้นตอนในการแก้ไขในการ พลิกผันสถานการณ์ไปได้โดยที่เราเชื่อเราไหลลื่นอะเราไม่ได้รู้สึกแบบทำไมมันง่ายขนาดนี้ทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้ทำไมมันกระจอกขนาดนี้มันไม่มีคำถามแบบนั้นนะแต่ว่าสถานการณ์มันก็ไม่ได้ตึงจนถึงแบบโอ้โฮต้องลุ้นกันแบบ เหนื่อยอะไม่ถึงขนาดนั้นแล้วกัน
เออๆๆ
เออซึ่งเรารู้สึกว่าอยู่ในจังหวะที่กำลังดีนะในหลายๆจังหวะของสถานการณ์แล้วกัน
บางคนบอกแอคชั่นไม่เยอะเป็นไง
เราก็ว่ากำลังดีเพราะว่ามันไม่เล่นใหญ่ไงหนังแบบเนี้ยมันอยู่ที่ลำดับ เรียกว่าลำดับเหตุการณ์น่ะคือหนังบางเรื่องที่เราผิดหวังอะเพราะว่าถ้ามันเปิดเรื่องมาใหญ่มากแล้วคนดูคาดหวังไง คาดหวังว่ามันจะไปไกลกว่านั้นหรือ
อา
ต้อง top up ไปเรื่อยๆบวกๆๆจนถึงไคลแม็กซ์มันต้องยิ่งใหญ่กว่าฉากแรกอะไรเงี้ย แต่หนังเรื่องนี้มันค่อยๆปูนะถ้าพูดถึงแอกชันนะแทบจะจากศูนย์น่ะ
อาศูนย์เลยใช่ๆๆๆใช่ศูนย์เลย
แล้วค่อยไต่ระดับไป เออ แล้วก็เราตอนดูนะเราไม่ได้นึกเลยนะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะไปบู๊ขนาดนั้นนะ
อืม
ด้วยฟอร์มหนังด้วยวิธีการของตัวร้ายที่มันบีบตัวละครให้แบบว่าอยู่ในสถานที่แคบๆอะไรแบบเนี้ยที่จำกัดการทำงานที่แบบพูดง่ายๆว่าสถานการณ์สร้างให้ไม่ต้องกระตกกระตากอะคุณห้ามเล่นใหญ่อะไม่งั้นคนอื่นตายอะพูดง่ายๆใช้คำนี้ได้เลยอะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายหนังมันก็ฉีกตัวเองให้เข้าไปสู่สถานการณ์ที่รุนแรงยิ่งใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆอะแล้วมันเลยสำหรับเราไม่ได้ดูน้อยไงแต่ดูไล่ระดับ ได้ความใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแอคชั่นของมันนะจนถึงสุดท้ายก็คือโอเค ถือว่าได้ใจอ่ะ
อืม
มันไม่ได้สร้างความคาดหวังด้วยฉากแรกเลยแบบโอ้ ขายอะไรสักอย่างมาจนแบบเป็นภาพที่แบบคนดูแบบเฮ้ยรออะไร top up อะไรเงี้ยมันไม่มีแบบนั้นละกัน
อืม ไม่ได้ พยายามจะเป็นเหมือนหนังเรื่องอื่นด้วยนะสเกลแบบเนี้ยผมว่าผมยังชอบกว่าด้วยซ้ำผมไม่ได้ร้องเรียกหาอะไรที่มันใหญ่อะไรเลยอะโหแค่นี้อิ่มแล้วผมพูดงี้ได้เลยมันเพียงพอ
แต่ถ้าใครตามผลงานผู้กำกับคนนี้ก็เกือบๆจะเป็นมุกซ้ำเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเขาเคยทำ Non-Stop ของเลียมนีสัน
อ๋อของเลียมใช่ไหม
ใช่ๆผู้กำกับคนเดียวกัน
ยิงกันบน
มุกคล้ายกันแต่ว่าก็มีลูกเล่นที่แตกต่างแล้วกันนะ
อืมผมว่าการที่เห็นไหวพริบผมว่าไอ้ส่วนเนี้ยทำให้รู้สึกว่านี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้เราอะอยู่กับหนังได้
อืม
บางทีเนี่ยแอคชั่นมันไปปลายแล้วอะแต่ว่าไอ้ส่วนที่มันทำให้เราลุ้นตลอดทางอะมันไม่โง่ไง มันไม่น่าเบื่อไอ้ส่วนที่มันขับเคี่ยวกันอะ
คืออันนี้เรามองว่าสำคัญมากเลยนะคือถ้าสมมติว่าไม่สมดุลน่ะคือถ้าสมมติว่าพระเอกเก่งเกินแล้วผู้ร้ายตามไม่ทันน่าเบื่อนะหนังอ่ะ
อืม
อาจจะได้ความสะใจแต่ไม่น่าติดตาม
อืม
หรือถ้าตัวร้ายเก่งเกินจนพระเอกพลาดท่าบ่อยๆอ่ะก็เซ็งไงการลุ้นเหนื่อยชิบหายเลยแบบอ้าวแพ้อีกแล้วพลาดอีกแล้วตามหลังผู้ร้ายหลายก้าวเหลือเกินเนี่ยไม่ไหวนะ
อืม อาอา
เข้าขั้นรำคาญได้เลยนะแต่เรื่องนี้มันสูสีกัน พระเอกแก้ปัญหาตัวร้ายสร้างประเด็นใหม่พระเอกแก้ได้ตัวร้ายสร้างเรื่องใหม่เอาชนะพระเอกมันผลัดกันไปผลัดกันมาไงเป็นเกมแมวจับหนูที่ดีอ่ะ
เออ อาๆๆ
แล้วก็หาสถานการณ์ให้ใช้ไหวพริบอย่างที่พี่บอกอ่ะทุกอย่างเนี่ยมันพาดพิงไปถึงอาชีพของพระเอกด้วยในการ
เออ
ใช้สถานการณ์ของสนามบินใช้ความเชี่ยวชาญบางอย่าง
เออ
ในสนามบินที่แบบโอเคเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าสนามบินมันมีโครงสร้างอะไรบ้างนะแต่ว่าหนังมันนำเสนอได้ดีไงให้เราเห็นว่าใช้ประโยชน์อ่ะใช้ประโยชน์จากสถานที่อ่ะ
เออ
ได้น่าตื่นเต้นได้น่าลุ้นระทึกในการตามติดเหตุการณ์ต่างๆที่พระเอกต้องแก้เรื่อยๆนะ
ไอ้วิธีการที่ตัวร้ายซึ่งก็คือเจสัน เบทแมนเนี่ย จะก่อวินาศกรรมครั้งนี้มันเป็นมือปืนรับจ้างนะซึ่งก็จะทำเหตุวินาศกรรมครั้งใหญ่มากผมว่านี่แทบจะแบบโอ้โห ในมุมนึงคือมันเป็นการก่อการร้ายครั้งใหญ่ของโลกซึ่งในหนังเราก็ได้แต่คิดว่า การที่จะทำให้โลกทั้งโลกเห็นว่า ฉันจะสั่นประสาทคนทั้งโลกอะไรเงี้ย มันไม่ได้พูดถึงว่าใครคือบอสไง มันให้เห็นแค่ว่ามันคือมือปืนรับจ้าง ต้องทำงานให้สำเร็จนี่คือมืออาชีพ แล้วอีกอย่างคือว่าผมว่าเหตุผลเล็กๆน้อยๆของมันอ่ะมันรวบรัดตัดความแต่เข้าใจง่ายดี การที่จะก่อวินาศกรรมในวันคริสต์มาส วันที่คนทั้งโลกเฉลิมฉลอง อะไรอย่างเงี้ยแต่จะเขย่าขวัญสั่นประสาทให้คนทั้งโลกกลัวเนี่ย มันต้องในโอกาสแบบนี้แหละโอกาสที่ทั้งโลกแบบไม่ได้ตั้งการ์ดอะพูดง่ายๆมันเป็นวันที่มีความสุขแต่ว่า จะ ดึงคนทั้งโลกให้ดำดิ่งลงไปเนี่ยมันต้องใช้โอกาสอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันจะกระจายไปอย่างรวดเร็วซึ่งผมว่า ไอประโยคอย่างเงี้ยเหมือนเราเห็นในหน้าสื่อเกี่ยวกับพวกก่อการร้ายเนาะเราไม่ได้พูดว่าจริงไม่จริงคนก่อการร้ายใช้ความคิดนี้ไหมแต่หลักความคิดเนี้ยมันแข็งแรงที่ทำให้เราไม่ต้องถามต่อในเนื้อเรื่องอะนะว่าอ๋อโอเคเข้าใจเก็ตไม่ใช่ว่าแบบฮะฉันเป็นตาลีบันจะให้ทำทั้งโลก
เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย <chuckles>
อะไรเงี้ยคือแบบมันจะดูเวอร์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้
เออ
quote มันสั้นๆแล้วมันทำงานผมรู้สึกว่าไม่ยืดเยื้อเข้าใจง่ายผมรู้สึกว่ามันง่ายดีแล้วรัดกุมดี
แล้วก็ถ้าจะสานต่อสานต่อได้ด้วย คือ
อืม
เรามองอย่างนี้นะว่าจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้มันใช้ประโยชน์จากความเข้าใจของสังคมด้วยไง คือเอาง่ายๆนะหลังจากเหตุการณ์11กันยาเนี่ยความปลอดภัยทางการบินเนี่ยมันเป็นคำถาม ว่าการก่อวินาศกรรมมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อาๆๆ
มันมีจุดอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ และการรักษาความปลอดภัยของอเมริกามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ซึ่งพอมันมีคำถามเนี่ยไอ้หนังเรื่องนี้มันใช้จุดโหว่ตรงนั้นแหละในการสร้างสถานการณ์
อืม
เราเชื่อสนิทเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไปได้
อืม
ผู้ร้ายที่มาแนวนี้แนวความคิดที่มันจะใช้หรือวิธีการที่มันจะก่อเหตุเนี่ยเราเข้าใจได้เลยว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้มันไม่มีคำถามเลยว่าโอ้โหมันต้องเป็นผู้ร้ายระดับไหนวะถึงจะแบบมายึดสนามบินมาเอาอาวุธร้ายแรงเข้าเครื่องบินได้เนี่ยมันมีวิธีการ
อืม
ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมอ้าว11กันยาเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทุกอย่างคุณก็เห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้ในการก่อวินาศกรรมอะไรบางอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่พี่พูดถึงเราน่าสนใจมากคือ story ของผู้ร้ายเรายังเห็นไม่ชัด
อืม
ไม่รู้มีองค์กรอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะเล่นใหญ่แค่ไหนไม่รู้จะพาดพิงการเมืองยังไงไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่า ไอ้จุดตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้เราไม่โอเคไงมันเป็นปริศนาที่ดีอ่ะ
อืม
คือไม่ได้น้อยเกินไปจนถึงขนาดแบบเอ๊ะเหมือนไม่เล่าแต่ว่ามันทิ้งประเด็นไว้ให้น่าสนใจถ้า คิดจะสานต่อหรือจะปั้นต่อหรือ ยังไงก็แล้วแต่กับหนังเนี่ยมันก็ไปได้แต่สิ่งที่มันมีอยู่ในหนังเรื่องนี้มันพอดีแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นเสน่ห์เล็กๆเหมือนกันนะที่แบบผู้ร้ายแนวเนี้ยผู้ร้ายที่ไม่ได้ชัดเจนขนาดแบบต้องเอา The Boss มาเล่นเต็มๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นความเคลือบแคลงว่ามันเป็นพาดพิงการเมืองไหมพาดพิงผู้ก่อร้ายระดับโลกหรือเปล่าไม่รู้เป็นปริศนาเล็กๆที่ใส่ไว้มีเสน่ห์ดีไม่ได้แย่
อืม อืมอืมอืม อ่ะ ให้คะแนน
ถือว่า work นะได้เป็น list หนังคริสต์มาสเรื่องใหม่ได้เลย
เออ
แล้วยิ่งบรูซวิลลิสเนี่ยเขาก็ประกาศนะว่า Die Hard ไม่ใช่หนังคริสต์มาส
Now, please listen very carefully. Die Hard is not a Christmas movie.
ถ้าคุณอยากได้หนังแอคชั่นในวันคริสต์มาสก็ขอ add เรื่องนี้เข้าไป1เรื่องแล้วกัน เข้าไปใน list เรื่องใหม่ ที่ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบนี้ก็นี่คือตัวเลือกที่ดี ถือว่าสนุกแอคชั่น ทำได้ดีเลยในโอเค อย่างที่เราบอกว่าจริงๆแล้วพอมันเป็นสตรีมมิ่งมันอาจจะไม่คาดหวังนะ แต่เรามองว่าเรื่องนี้ถ้าเข้าฉายลงก็ไม่ผิดหวัง ความสนุกมันยังมีอยู่ ด้วยภาพลักษณ์ของหนังอ่ะมันไม่ได้ ต้องการความยิ่งใหญ่ไม่ต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อมขนาดนั้นละกัน ถือเป็นหนังแอคชั่นที่รู้จักตัวเองดีมาก แล้วก็ขายเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำได้สนุกละกัน ก็ขอให้ที่8คะแนนครับ
8คะแนน สำหรับผมผมรู้สึกว่าหนังแอคชั่นที่ดูแล้วสบายใจอ่ะมันจัดอยู่ในโหมดนั้น ความง่ายของมันเป็นเสน่ห์นี่แหละ ธรรมะชนะอธรรมแค่นั้นแล้วก็มันเป็นเหมือนเหตุการณ์เล็กๆอันนึงที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ยิ่งใหญ่อะไรเลยแต่ว่ามันดันเป็นเหตุการณ์ของคนเล็กๆตัวเล็กๆแต่ดันเกิดในวันที่พิเศษอ่ะ ผมว่าไอ้คอหลักแบบนี้เวลาเราเจอหนังแบบนี้ในหนังเทศกาลอย่างคริสต์มาสเงี้ยผมว่ามันน่าประทับใจนะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้มูดแบบนี้ทุกคนน่ะชอบผมว่า เวลามีเห็นหนังอะไรเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตถึงขนาดว่าโอ้โห มีอีเวนต์กู้โลกจักรวาลอะไรเงี้ย
กู้โลก
ไม่ใช่ มันเป็นหนังของคนตัวเล็กๆแต่ว่า story ยึดโยงกับภาพใหญ่ๆสถานการณ์เทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ mood อย่างเงี้ยผมชอบโดยส่วนตัวชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย และยิ่งตัวเนื้อเรื่องมันเข้าใจง่าย รู้ตัวเองว่าทำอะไรแอคชั่นแค่ไหน หลายๆครั้งผมรู้สึกว่าตอนที่นั่งดูอยู่ผมรู้สึกว่า มันจะไหวมันจะไต่จะไปใหญ่หรือเปล่าหรือว่าจะอยู่แค่นี้แหละรู้ตัวเองว่าจะเอาแค่นี้หรืออยากจะใหญ่ไหมอยากจะใหญ่ก็ได้นะตอนท้ายนิดนึงอ่ะขอใหญ่ๆหน่อย ฉากเครื่องบินอะไรเงี้ยแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ต้องทำก็ได้ผมรู้สึกอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องทำก็ได้เอาอยู่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น เลย ประทับใจมากกับ Carry-On แล้วกันผมให้ที่ 8.5 คะแนนครับผม สิริรวมคะแนน Docหนัง รวมแล้วอยู่ที่ 8.2 คะแนน
คือเรามองอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นภาพกลับด้านของ Die Hard นะ คือ Die Hard เนี่ยมันพยายามจะโยงว่าเหตุการณ์เล็กๆแค่ต้องการช่วยเมียพูดถึงภาค2นะที่มันมีสถานการณ์ใกล้เคียงกันแค่อยากจะช่วยเมียนี่แหละแต่ดันว่าคนที่มาขวางไม่ให้ช่วยเมียสำเร็จคือผู้ก่อการร้าย ที่หวังจะโอ้โห ถล่มผู้โดยสารช่วยผู้ก่อร้ายข้ามชาติกันเลยทีเดียวมันใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ มัน go so big มากอ่ะจากเหตุการณ์ที่แบบ อยากให้เมียกลับบ้านอย่างปลอดภัยแค่นั้นเลยซึ่งเรื่องเนี้ยสำหรับ Carry-On มันไม่เล่นอย่างนั้นเลยไง มันไม่พาดพิงความยิ่งใหญ่ภายนอกสนามบินนี่เลยอ่ะ
ไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายมันยิ่งใหญ่อะไรมันเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้แค่ต้องการแบบตอนนี้เท่านั้นสถานการณ์เฉพาะหน้าแค่หยุดมันให้ได้ก่อนแค่นั้นพอแม้แต่เรื่องราวจะช่วยชีวิตแฟนเนี่ยยังไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า สถานการณ์ของพระเอกมันไปยังไงมากกว่าแค่นั้นเลย
เลยทำให้Carry-On มีความพิเศษของตัวเองอย่างน่าเหลือเชื่อนะผมว่านะไม่พยายามเดินตามรอยคนอื่นเลยที่ทั้งที่มีรูปแบบให้เดินตามได้เลยนะ
นานๆทีนะที่ Netflix เนี่ย คือหนัง Netflix เนี่ยโดนตราหน้า <laughs> หลายโปรเจกต์มากเลยนะ ที่แบบว่าโหภาพลักษณ์ดีมากดาราเบอร์ใหญ่มาก หลายต่อหลายเรื่องและสร้างความผิดหวังแต่เรื่องนี้กลายเป็นว่าพอนานๆทีเจอเพชรเม็ดงามใน Netflix แล้วกัน
สนุกสนุกเลยสนุกเลยติดนิดเดียวแค่เรื่องที่ว่าผมว่าถ้ามันได้ดูในโรงใหญ่นี่น่าจะ
ก็น่าจะสนุก <chuckles>
สนุกนะแล้วก็ฟินอีกแบบหนึ่งแต่ว่าแค่นี้ก็ผมว่าไปลองพิสูจน์กันได้ใครที่ยังไม่ดูเราอาจจะช้าหน่อยแต่ไม่แน่ใจว่ายังมีคนยังไม่ได้ดูหรือเปล่านะหรือถ้าดูแล้วมาคุยกันได้ทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์จากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ